สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Molly Healing Tears นะคะ วันนี้เฟิร์สก็จะมาทำคลิป Random ในหัวข้อการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญมาถึงแล้วนะคะ อันดับแรกนะคะ เอ้ยไม่ใช่สิ ก่อนอื่นนะคะ เฟิร์สก็ขอขอบพระคุณนะคะสำหรับการไม่กดข้ามโฆษณากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันนะคะ อ่ะ เรามาเริ่มจากเช็คพลังงานของทุกๆคนก่อนเลย ขออนุญาตครูรุครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วก็ ผู้พิทักษ์ประจำตนของทุกๆท่านที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ ขอเช็คพลังงานทุกๆคนเลยค่ะว่าเป็นยังไงกันบ้าง อ่าวันนี้เฟิร์สจะเปิด เอ่อ เฟิร์สจะ ใช้ rune ด้วยเนาะ เนี่ย เอ่อ เดี๋ยวลองเป็น rune คำแนะนำละกันนะคะ ท้ายคลิป อุ๊ย เอาใหม่ ใบแรก Nine of Pentacles ใบที่สอง Eight of Swords ใบที่สาม King of Cups นะคะ ใบที่สี่ ว้าว Queen of Cups ใบที่ห้า Three of Wands สวยงามมาก ใบที่ หก Death and Rebirth นะคะ ราศีพิจิก Temperance แล้วก็สุดท้าย Queen of Wands ไพ่ตัวตนขึ้นมาเยอะมาก มีทั้งพ่อหมอแม่หมอนักพยากรณ์ นักดาราศาสตร์ นักโหราศาสตร์ อะไรต่างๆ นานามาหมดครูบาอาจารย์นะคะ แล้วก็คนที่แบบ เอ่อ มีพรสวรรค์อะมีเวทมนต์ในตัว สามารถเสกหรือสามารถสร้างอะไรก็ได้ คิดอยากจะทำอะไรก็ได้ แล้วก็เป็นที่แบบ เป็นที่ชื่นชม เป็นที่ เอ่อ ของเพื่อนๆ ของคนรอบข้าง ของคนที่รู้จักอะค่ะ คุณจะมีความสดใส เป็นคนที่มีเสน่ห์มาตลอด อืม แล้วก็อีก energy หนึ่งก็คือ อ่ะ ในเรื่องของ ทางกายภาพเนาะ เหมือนแบบมัน มันเริ่มแบบไปละ มันเริ่ม มันเริ่มเดินแล้ว มันมีการแบบเนี่ย พร้อม พร้อมที่จะผจญภัย พร้อมที่จะบู๊แล้ว เนี่ย เออ แล้วก็มี Death and Rebirth ขึ้นมาก็คือการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ อืม มันจะเป็น มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางปัญญาด้วยก็ได้ เหมือนแบบ คุณได้มีการตระหนักรู้หรืออะไรบางสิ่งบางอย่าง ตก ตกผลึกใน ปัญญาหรือเรื่องอะไรบางสิ่งบางอย่างเนาะ เรื่องจากว่ามีไพ่นั่งสมาธิขึ้นมา เนี่ยเห็นไหม ทั้งคนธาตุน้ำเนี่ยเป็นคนที่มีเซนส์ เซนส์แรง แรงมากด้วยนะคะ บางคนก็อาจจะมีแบบญาณหยั่งรู้ ญาณทัศนะก็ได้ ตาที่สามเปิดแล้วอะไรใดๆนะคะ เป็นคนที่เข้าใจอะไรง่ายๆ แถมยังเข้าใจ เข้าอกเข้าใจผู้อื่นอีกด้วยนะคะ ในตอนนี้เหมือนเป็นพลังงานที่ พยายามสมดุลในเรื่องต่างๆได้เป็นอย่างดีนะคะ เนี่ยเหมือนปรับ กำลังปรับตัวปรับ balance อยู่ เอ่อ แล้วก็ เป็นคนที่มีสติปัญญา อืม คุณเป็นคนที่มีสติปัญญา มีของเก่าของเดิมอะนะคะ เมื่อแบบมีปัญญาญาณอะ เออ เฟิร์สไม่รู้ว่าจะใช้คำพูดแบบไหนเนาะ เหมือนแบบ อ่ะ อันนี้เนาะ เหมือนแบบ เออ ถ้าดูจากรูปภาพเห็นไหม แสงที่พุ่ง แสงที่มันแบบ ประกายออกมาจากหน้า อืม เหมือนแบบ มันได้กำเนิดอะ อืม Death and Rebirth ได้เกิดใหม่ มันมีการจบจากตัวตนเดิมๆ อะไรเก่าๆ อะไรเหมือนมันมีการขัดเกลาแล้วกัน เขาเรียกว่ามันมีการขัดเกลาสิ่งต่างๆ ใน ในตัวเรา ภายในใจ เพราะอะไรที่มันแบบติดค้าง อะไรที่มันขุ่นมัว เหมือนคุณได้แบบเคลียร์นะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่พร้อมที่จะผจญภัย ฉันไม่กลัวสิ่งใดแล้วอะ อืม แล้วก็เป็นคน คุณเป็นคนที่แบบมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลด้วย เป็นคนมองอะไรแบบ กว้างๆ เป็นคนที่เปิดรับสิ่งต่างๆนะคะ ไม่ปิด เป็นคนไม่ปิดหูปิดตา เป็นคนเปิดใจนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยคุณจะได้รับองค์ความรู้ที่มันแบบไอ้นี่กว่าใครๆเขานะคะ โอเค แล้วมาดูกันว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญนะคะ จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปอีกบ้างเนาะ ให้ไพ่บอกละกัน เพราะว่าเฟิร์สพูดเร็วไปหน่อย <laughs> เพิ่งสี่นาทีเอง คลิปนี้ก็จะรวบรัดตัดตอน ว้าว The Fool ทั้งจิตวิญญาณ ทั้งร่างกาย ทั้งกายภาพ ทั้งทุกอย่างเป็นอิสระ ได้มีการเริ่มต้นใหม่ บางคนก็คือแบบมันลอยตัวถึงจุดที่มันลอยตัวแล้วอะ ฉันไม่กลัวสิ่งใดและอะไรจะมาอะ พร้อม ถึงแม้ว่าอาจจะมีแบบบางคนเนาะ บางพลังงาน บางคนที่แบบยังมีหวั่นหวั่นใจบ้าง แต่ก็สู้อะ เออ เหมือนแบบคุณเป็นคนที่ใจอะ ใจถึงอะ ใจถึงพึ่งได้นะคะ แล้วหลายๆคนนะ พูดเลยว่าคุณสามารถเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครๆหลายๆคนได้ เป็นแสงสว่าง สามารถเป็นผู้ชี้นำทาง ผู้ชี้นำทางให้คนได้ตื่นรู้ ให้คนได้เจอแสงสว่าง แบบถ้าแบบเมื่อไหร่ที่คุณได้ตื่นขึ้น หรือคุณได้เข้าใจหรือศึกษาเรื่องพวกนี้อยู่แล้วอะค่ะ ยิ่งเป็นการที่ดีเลย สมมติมีคนมาแบบมาขอคำปรึกษาหรือให้คำช่วยเหลือการ เขาเรียกอะไร มาขอความช่วยเหลือจากคุณนะคะ คุณก็เต็มที่เลย ใส่ เอ่อ ความสามารถที่มีอยู่ เขาจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจนั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง เพราะว่าแต่ละคนเนาะแบบเขาเรียกอะไรอะ ระดับไอเนี่ยมันรับได้ไม่เท่ากันนะคะ บางคนก็อาจจะเข้าใจยากนิดนึง บางคนก็ ก็อยู่ที่เวลาช่วงเวลาหรือวาระนะคะ วาระแบบอาจจะยังไม่ถึง ไม่ ไม่ถึงเวลาต้องรู้ก็อาจจะไม่รู้ ว้าว หกไม้เท้านะคะ หกไม้เท้า เออว่าลืมบอกธาตุเนาะมีธาตุน้ำธาตุลมธาตุดินธาตุไฟครบทุกธาตุทุกราศีเลยราศีพิจิก อืมชัยชนะ ไอการจบครั้งเนี้ยไอการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเนี้ยมันนำไปสู่ชัยชนะมันนำไปสู่ความเฉิดฉายความแพรวพราว ความสำเร็จในชีวิตค่ะอืมอาจจะต้องแบบ ลุยหน่อยอ่ะเออมันต้องใช้ความลุยของคุณใช้ความกล้าใช้ความบู๊ของคุณอ่ะ เออเลือดนักสู้เลือดนักรบของคุณนะคะคุณเป็นทั้งนักรบและนักรักนะเฟิร์สดูจากทรงเนี่ย ดูจากลักษณะน้องเนี่ยเป็นทั้งรบก็ได้รักก็ได้ feel อ่อนไหว sensitive ก็มีนะคะ เพิ่มขอเพิ่มนะคะขอเพิ่มนะคะ The Moon เรื่องของ sense จิตวิญญาณเนี่ยบางคนก็อาจจะได้ เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะอันอาจจะ deep ขึ้นก็ได้ใครที่นั่งสมาธิอะค่ะช่วงเนี้ยเริ่มมาฝึกสมาธิอะนะคะให้นั่งสมาธิเพื่อลงลึกลึกเข้าไปถึงความรู้สึกนะเราแบบว่าแต่ละคนเนาะที่นั่งเนาะแบบไม่ต้องมีความว่าแบบเราอยากจะเห็นนู่นเห็นนี่นะคะให้สัมผัสจากความรู้สึก อันนี้เฟิร์สพูดไว้เฉยๆนะก็คือแบบ ให้ให้แบบ เอ่อสังเกตอารมณ์ก็ได้นะช่วงนี้อาจจะอ่อนไหวก็ได้เรื่องของแบบอารมณ์ความรู้สึกหรือเซนส์ของคุณมันจะชัดมากขึ้น อ่าแล้วก็สิ่งที่ต้องระวังนะคะมันจะมีช่วงที่แบบเหมือนเราแบบไปเอา เขาเรียกอะไรอะ พันธนาการของตัวพันธนาการตัวเองอะหรือว่า เออเอาเชือกเห็นไหมเอาผ้ามาปิดตามามัดตัวเองไว้อะก็คือความคิดของคุณเนี่ยแหละมันจะฆ่าคุณเองคุณจะทุกข์เพราะว่าความคิดบางทีเหมือนเราต้องคอยเฝ้าระวังว่าเมื่อไหร่เราจะเราฟุ้งเกินไปไหมนะคะถ้าฟุ้งเกินไปดึงกลับมาหาวิธีเคลียร์นะคะฟังคลื่นเสียงฟังเพลงหรือออกไปทำอะไรให้แบบว่าจิตนิ่งอย่าให้เครียดอย่าให้ฟุ้งเกินหรือว่าบางทีเราก็อาจจะติดกับกับดักความคิดให้ดูว่าเฮ้ยตอนเนี้ยเราอยู่กับปัจจุบันไหมหรือว่าเราคิดเรากำลังกังวลอนาคตหรือหรือแบบ พะวงกับอดีตที่มันผ่านไปแล้วเศร้าเสียใจกับอดีตที่มันผ่านไปแล้วอันเนี้ยถ้าเราโฟกัสเนาะอันเนี้ยเฟิร์สแทบจะพูดแทบทุกคลิปเลยมันขึ้นมาแทบทุกคลิปเลยอะไรเกี่ยวกับเรื่องพวกเนี้ยนะคะ ก็คือค่อยๆปรับค่อยๆโฟกัสตัวเองกันไปคอยดูอารมณ์ความคิดของตัวเองให้ดีอันนี้คือที่สำคัญเลยใครที่เดินเอ่อเดินทางสายจิตวิญญาณหรือว่าเส้นทางการตื่นรู้สิ่งที่ควรระวังที่สุดคือความคิดของเราเองและอารมณ์ความรู้สึกของเราเองค่ะ อืมบางทีเราแบบทำอะไรไม่รู้ตัวเนาะไม่มีสติแบบเนื่องจากเราใช้ชีวิตทางโลกมาเยอะเราไม่ได้แบบฝึกสติเหมือนแบบเราไหลตามโลกกันมาอะไรเงี้ยส่วนคนที่ปฏิบัติอยู่แล้วเนาะอันนี้เฟิร์สแบบ พูดเฉพาะคนที่แบบเฮ้ยเนี่ยเพิ่งมาตื่นเพิ่งมาเข้าเส้นทางอะไรเงี้ยเพิ่งมาแบบรู้เรื่องพวกนี้ก็ เอ่อ เก็บ เก็บไว้เป็น keyword ค่ะ เอ่อ ส่วนใครที่แบบ เอ่อ ท่าน เอ่อ อะไรนะ <laughs> เออ เก่งมากเลย ใครที่นั่งสมาธิหรือสวดมนต์หรืออะไรอยู่แล้วนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วนะคะ ก็ฝึกฝนกันต่อไปพัฒนากันด้วยกันต่อไปนะคะ เฟิร์ส ตัวเฟิร์สเองด้วยนะ ถึงแม้ว่าเฟิร์สจะพูด ถึงแม้ว่าเฟิร์สจะแบบเอ่ยปากแบบแนะนำอ่านไพ่แบบว่าแนวเนี้ย แต่ว่าตัวเฟิร์สก็พัฒนาอยู่เรื่อยๆ แม้จะแบบ นิดหน่อยอะไรเงี้ย เราก็ทำเนาะ วันไหนไม่ว่าง วันไหนไม่ไหว เราก็พักอะไรเงี้ยค่ะ อืม ไปเรื่อยๆ ไม่กดดันตัวเอง โอเค เปิดแค่นี้พอเนาะ ประมาณ สิบสองใบ ต่อไปเรามาอ่านเป็นไอ้นี่กัน รูนเลยไหม คำแนะนำจากรูนนะคะ วันนี้ใช้รูน เฟิร์สก็จะใช้สมุดนะ หนังสือนะคะ ก็คือแบบ อ่ะ เดี๋ยวลองดูสักสามตัวอักษร ซึ่งเฟิร์สก็ยังจำไม่ได้นะทุกคน <laughs> อย่าว่ากันนะ สามตัวนะคะ สำหรับผู้ที่ผ่านมาเจอคลิปนี้อะไรยังไง มาแล้ว หนึ่ง สอง สาม ตัวแรกนะคะ ชื่ออะไรเอ่ย เยรา โอเค เยราอยู่ไหนจ๊ะ เยรา อ้าว หาไม่เจอละ ทีเนี้ย วุ่นเลย วาวุ่นเลย ไอ้อย่าเพิ่งนะ เยรา เยรา อ่ะ เจอแล้วค่ะ ห้าสิบ มา เฟิร์สจะอ่านที่คำแนะนำเลยนะทุกคน โหย แล้วยาวอยู่นะ คำแนะนำ อ่ะ keyword ละกัน การเปลี่ยนแปลงสู่สิ่งที่สมบูรณ์ ความมีชีวิตชีวา บทสรุปที่ดี วงจรชีวิตไปสู่ความอุดมสมบูรณ์ การเรียนรู้ การเติบโต ความรุ่งเรือง ความสงบสุข อ่ะ แค่นี้พอ ต่อไปนะคะ คำแนะนำของรูนตัวนี้คือ ความอดทนหมั่นเพียรเท่านั้นจะส่งผลต่อความสำเร็จ รูนเยราจะช่วยเตือนเราว่าทำสิ่งใดไว้ย่อมได้รับผลของการกระทำนั้น เปรียบเสมือนการปลูกพืชที่ต้องเอาใจใส่พิถีพิถัน อ่ะ เอาแค่แบบเนื้อเนื้อเลยเนาะ ก็คือความเพียรพยายาม ไม่ว่าจะการนั่งสมาธิหรือการที่เราจะฝึกฝนอะไรสักอย่างอะ ต้องใช้ความเพียร ทำอย่างสม่ำเสมอ อืม บางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องแบบอดทนเนาะ เพื่อที่จะเข้าใจอะไรอย่างเงี้ย อืม มันบอก เขาบอกถึงแบบเหมือนการที่ เป็นเกี่ยวกับวัฏจักรชีวิตของมนุษย์ด้วยอะ เป็นธรรมชาติที่เกิดขึ้น อะไรนะ เยรา อีกนัยหนึ่งเยราแทนวัยหนุ่มสาวที่กำลังอยู่ในช่วงความต้องการเป็นจุดเริ่มต้นของวัฏจักรชีวิตของมนุษย์เป็นธรรมชาติที่เกิดขึ้น ในแฝงคือการย้อนรำลึกนึกถึงสิ่งที่เคยเกิดขึ้นก็ได้เช่นกัน อู้ บางคนนะคะที่นั่งปฏิบัติมานานแล้วอะ เออ อาจจะได้ไปเห็นอดีตชาติของตัวเองก็ได้นะคะ เป็นไปได้หรืออาจจะแบบได้เคลียร์ปมในอดีตก็ได้นะคะ รูนตัวนี้ขึ้นมาก็ไม่ต้องตกใจ ถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรอะ พอเห็นอารมณ์ปุ๊บเราเคลียร์ เวลารู้สึกแบบเฮ้ยอยู่ดีๆ อ๋อ สิ่งสิ่งนี้มันมาจากปมเก่าเรานี่เองอะ แค่เราเห็นใช่ไหม เดี๋ยวมันก็ดับไปเองนะคะ แค่เราไปเคลียร์ เราไปรู้ว่าเนี่ย ไอ้ที่เราเป็นอยู่ทุกวันเนี้ย สมมติเฟิร์สยกตัวอย่างเช่นเรื่องความรัก เรายังโหยหาความรักอยู่ เรายังรู้สึกเหงาอยู่ เป็นเพราะอะไร ลองไปดูซิว่าตอนเด็กๆอ่ะ มัน เรามีปมอะไรหรือเปล่า เข้าไปเคลียร์ พอเห็นปุ๊บ โอเค วาง วางแล้วเริ่มต้นใหม่ เรามาแบบฝึกพัฒนาตัวเอง นู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไป อันนี้ยกตัวอย่างนะคะ ต่อไปนะคะ ไม่ให้เสียเวลา สั้นๆ รวบรัด ขนาดรวบรัดนะเนี่ย อุ๊ย มันก็ได้อยู่อะ มันคลิปมันเหลืออีกตั้งนาน อัลกิสนะคะ ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่า ช่องใครคนนั้นก็อ่านถูกแล้วเนาะ ต่อไป ห้าสิบหก นะคะ อ่า keyword พลังคุ้มครองทางวิญญาณ การบำบัดรักษา การปกป้องผู้พิทักษ์ การตื่นขึ้น ความกล้าหาญ การป้องกันสัญชาตญาณ ว้าว เกี่ยวกับ sense เกี่ยวกับพรสวรรค์ด้านการ protect การเยียวยา การเป็นผู้พิทักษ์ แล้วคุณแบบเหมือนผู้พิทักษ์เนี่ย รูนตัวเนี้ยเหมือนมาแสดงถึง เอ่อ เหมือนผู้พิทักษ์คุณมาแสดงตัว แล้วก็เหมือนคุณมีจิต มีเขาเรียกอะไร มีพลังของความเป็นผู้พิทักษ์อะ นักปกป้องอะ อืม เป็นนักปกป้อง อ่ะ เรามาดูคำแนะนำกันเลยนะคะ ความกลัวเกิดขึ้นจากจิตใจ จงเชื่อมั่น อ่ะ ขอ ขอ วิขอเน้นย้ำคำนี้หน่อย ความกลัวเกิดขึ้นจากจิตใจ และไอ้ความกลัวเนี่ยมักจะบล็อกสิ่งที่ เอ่อ อะไรนะ <laughs> มักจะบล็อก ความกลัวมักจะบล็อกไม่ให้เราทำอะไรในสิ่งที่ดีๆ เออ เวลาเราจะทำอะไร เราจะแบบ เฮ้ย เรากำลังจะเจริญ กำลังจะสำเร็จแล้วอะไรเงี้ย มันก็ติดความกลัวอะไรเงี้ย อืม ให้ ให้ระวังเรื่องความกลัว จงเชื่อมั่นและศรัทธาเพื่อรับการป้องกันที่เหนืออำนาจชั่วร้าย เอากิจบ่งบอกถึงการเชื่อมต่อระหว่างมนุษย์กับโลกอื่นๆ อาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตในโลกอื่น หรือพลังงานจากแหล่งอื่น รวมถึงเทพเจ้าตามความเชื่อของตน เป็นพลังแห่งจิตวิญญาณที่สร้างขึ้นโดยอัลกิส สามารถห่อหุ้มผู้ครองผู้ใช้จากพยานอันตรายทั้งปวงที่เรามองไม่เห็น อีกทั้งยังสื่อแทนวัด หรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เฟิร์นมองว่าเหมือนแบบ นั่นแหละค่ะ เอ่อ อะไร พลังงานเนาะที่อยู่มิติที่สูงกว่าเรา หรือว่าอะไรต่างมิติ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือเราจะเรียกว่าอะไรก็ตามเนาะ เหมือนเขาคอยช่วย คอยสนับสนุน คอยปกป้องคุณอยู่ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร การนั่งสมาธิบางคนเนาะยังมีแบบยังติดความกลัว ไม่กล้านั่งสมาธิ กลัวผีนู่นนี่นั่น ให้รู้ไว้เลยว่า เอ่อ ผี ผี ผีว่าซ่าน ผีก็เป็นจิตวิญญาณเหมือนเรานะคะ แต่เขาแค่ไม่มีกายหยาบ เขาก็ต้องการที่จะปรับภพภูมิ ต้องการที่จะแบบไม่นี่เหมือนกัน ตอนนี้เขาก็ติดอยู่ในโฮโลแกรมเหมือนเรา เราก็ติดอยู่ในโฮโลแกรมเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเรายังมีโอกาสที่จะสร้างบารมีแล้วส่งพลังงานต่อให้เขาได้ เอ่อ เพราะฉะนั้นเราส่งไปเลย ส่งไปให้แบบเรามีมหาศาลนะคะ เมื่อไหร่ที่แบบใจเรายิ่งฟู เรายิ่งแบบเต็มไปด้วยความรักที่บริสุทธิ์นะคะ เราส่งสามารถส่งได้มันไม่มีจำกัดเลยอะ ส่งไปแบบทั่วจักรวาลรอบอนันตจักรวาลอะไรก็ว่าไป ส่งไปให้เต็มเลย ยิ่งแบบใครที่เข้าสู่เขาเรียกว่าอะไรนะ ความรักไร้เงื่อนไข เข้าถึงความรักไร้เงื่อนไขแล้ว เฟิร์สพูดเลยว่า มหาศาลแบบ Amazing Amazing Jingle Bell อ่ะ โอเคค่ะ จบ ต่อไป รูนตัวที่สามนะคะ อะไรใดๆ อ่ะ อิงกูส อิงกูส มาดู อิงกูส กัน อิงกูส เจ็ดศูนย์ นะคะ ความอุดมสมบูรณ์ของดิน สุขภาพ ความกินดีอยู่ดี ชื่อเสียงโด่งดัง เจริญพันธุ์แข็งแรง เจริญภายในคุณธรรมสันติสุขสามัคคี อืม keyword ประมาณนี้ แล้วก็คำแนะนำเรามาดูกัน เกษตรกรรมเป็นพื้นฐานการดำรงชีพของมนุษย์ยุคโบราณดังนั้น การควบคุมสภาพแวดล้อมเพื่อพืชผลที่ดีจึงเป็นสิ่งสำคัญในการสูญเสียกระบวนการเติบโต อันนี้ก็ อันนี้นำมันน้ำน้ำหาเนื้อก่อน อ่ะ เฟิร์นมองว่าเนื้อเนาะเป็นการที่แบบเหมือนเรา เขาเปรียบเทียบอะ เออ ประมาณว่าเราสามารถช่วยโลกนี้ได้ยังไงอะ อืม โดยการพลังงานนี่แหละ ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้มันเป็นพลังงานไปหมด พืชต้นไม้เขามีพลังงานที่ดีไปหมดนะคะ ส่วนไอ้ความโกรธความเครียดความแค้นความไม่ให้อภัยความกังวลความกลัวมันเป็นคลื่นความถี่ที่ต่ำ ซึ่งถ้าคนเราเนี่ยเกิดความกลัวความโกรธเกลียดชังกันมากๆใช่ไหมโลกเราอาจจะดับสูญสลายหรือแตกโลกแตกก็ได้อย่างที่เขาจะพูดกันเนาะว่าเดี๋ยวโลกก็จะแตกอะไรเงี้ย อืมนะคะ ก็ตอนเนี้ยเราใครที่เข้ามาฟังสามารถช่วยได้ เราก็ช่วยเนี่ยพระแม่ธรณีพระแม่ไกอานะคะ ทำสิ่งดีๆบนโลกใบนี้ แม้จะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆในการช่วยสมมติอ่ะมีแบบเอ่อคุณยายคนหนึ่งอะไรเงี้ยกำลังเศร้าอยู่แล้วก็สามารถยิ้มให้เขาเดินเข้าไปปลอบเท่าที่เราทำได้ก็ได้เล็กๆน้อยๆเราเป็นมนุษย์ด้วยกันมนุษย์โลก ทำแบบแบบว่าอะไรที่ทำให้แบบมันสร้างความสุข สร้างรอยยิ้มหรือสร้างพลังงานดีๆนะคะ หรือสามารถเยียวยาหรือ healing เขาได้อะในช่วงที่แบบเขาต้องการเขาต้องการนะ แต่ถ้าเกิดเขาไม่ต้องการแล้วเราแบบเราอยากจะให้เขาเป็นนู่นเป็นนี่อะอันนั้นก็คือเดี๋ยวเขาจะว่าเราอีกนะคะ ก็ลองดูว่าใครที่กำลังต้องการความช่วยเหลือหรือเราสามารถทำได้ในโซเชียล เวลาคุณสมมติคุณเป็นคนที่มีความรู้ใช่ไหมหรือว่าคนที่ตื่นแล้วอะอืมแบบหรือว่าได้ปฏิบัติได้เข้าใจเข้าถึงสัจธรรมหรือในการได้ฝึกสมาธิฝึกอะไรมา อืม ก็อาจจะลองลองลองนึกดูว่า เฮ้ย เป็นภารกิจเราหรือเปล่าเฟิร์นไม่รู้ว่าภารกิจแต่ละคนคืออะไรเนาะอืม แต่เฟิร์สตอนนี้ที่เฟิร์สนึกได้ของเฟิร์สก็คือเนี่ยในการอ่านไพ่ที่มานำทางให้ช่วยให้ผู้คนที่เนี่ยตอนนี้กำลังแบบ เอ่อกำลังไหลตามโลกหรือเครียดหรือสิ่งที่เฟิร์สได้ผ่านมาที่เฟิร์สได้ก่อนหน้าเนี่ยที่ก่อนที่เฟิร์สจะมาแบบเข้าใจอะไรแบบเนี้ยเฟิร์สไม่ได้เข้าใจจนสุดนะยังไม่ได้ตื่นจนแบบตื่นโพลงอ่ะเฟิร์สยังตื่นได้เรื่อยๆเฟิร์สก็ฝึกจิตอยู่เรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นน่ะเรามีทำได้เท่าไหนก็เท่านั้นอืมแล้วก็ยกระดับจิตไปด้วยกันเติบโตไปด้วยกันค่ะแล้วก็ช่วยโลกใบนี้ นะคะมันเหมือนเป็นการสำนึกรู้คุณกับพระแม่ไกอาด้วยนะคะพระแม่ธรณีเราเนี่ยแหละที่เราอาศัยอยู่บนโลกนี้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรเป็นของเราเลยเรายืมเขามาใช้หมดเลยเนี่ยบ้านที่เราอยู่ต้นไม้ที่มีอยู่ลองมองไปรอบๆสิคะเอ่อต้นไม้นกจิ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บอะไรเนี่ยที่ผีทรงผีเสื้อลองมองธรรมชาติเนี่ยมันสวยงามมากๆเมื่อก่อนเนี่ยเฟิร์สไม่ได้แบบค่อยสนใจเลยเนาะเอาแต่เที่ยวเออเราก็แบบติดปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้ก็รู้ซึ้งแล้วอืมแต่ก็ยังมันก็ไม่ถือว่าแบบขาดเลยนะ อาจจะมีบ้าง แต่หลักๆแล้วเนี่ยเฟิร์สก็อ่านแต่ไพ่นะช่วงเนี้ย ไม่ได้เที่ยวมาพักหนึ่งแล้วค่ะทุกคนอาจจะไปเที่ยวนะเที่ยวธรรมชาติเดี๋ยวนี้คือพูดเลยว่าถ้าคุณได้ไป grounding ถ้าได้ไป heal กับธรรมชาติอะ คุณได้รับพลังงานนะพลังงานคุณเปลี่ยนก็ได้นะเหมือนแบบจากที่รับพลังงานลบๆมาเนาะไป grounding ยืนเท้าเปล่าบนพื้นดินคลีนพลังงานลบๆก็ได้นะคะอุ๊ยอันนี้อันนี้อันนี้เปิดไปแล้วคลิปที่แล้วจะเปิดดีไหมนะ อ่ะเอาสักหน่อยก็ได้ค่ะไหนๆก็หยิบมาแล้ว เรามาดูกันว่า ไพ่อยากบอกอะไร Affirmation for acceptance นะคะ การยืนยันและการยอมรับ ยืนยันและการยอมรับอันนี้ก็ตรงตัวไปเลยเฟิร์สก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงเหมือนแบบ อืม นั่นแหละ <laughs> ขออภัยนะ อุ๊ย กระเด็นออกมาแล้วค่ะ Plant and Seed นะคะ การหว่านเมล็ดของเราเนี่ยแหละ ในการที่เราจะสร้างอะค่ะ ในการที่เราจะปลูก จะทำอะไรสักอย่างอะ อืม มันต้องเริ่ม หว่านไป เดี๋ยวเมล็ดพันธุ์มันก็จะเติบโตไปเองนะคะ ถ้าเราทำด้วยใจรัก ทำด้วยความเบิกบาน ทำด้วยความหลงไหล ทำด้วยความสุขอะ ไม่ว่าเราจะสร้างอะไรก็ตาม ธุรกิจหรืองานอะไรที่เราทำก็ตาม หรืออะไรก็ตามที่เราได้ทำช่วยได้ช่วยเหลือผู้คน ได้ช่วยเหลือโลกใบเนี้ย แม้จะเป็นทางตรงหรือทางอ้อม จะเล็กหรือจะใหญ่นะคะ มัน มันวัดกันไม่ได้ แค่คุณได้ทำจากความสุขความรักที่มันแบบยิ่งใหญ่ในความเมตตาของคุณอะ มันก็ที่สุดแล้วค่ะ แค่สมมุติอะคุณจะทำงานปกติก็ได้นะ แต่ว่าอยู่ดีๆแบบเหมือนแบบ คุณคอยช่วยหมาช่วยแมวอะไรเงี้ยตลอด แล้วแบบเห็นมันแบบ เฮ้ยก็ เออแบบไปให้อาหารหรืออะไรเงี้ย เจอหมานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ก็แบบ เออ แบบทำความดีนั่นแหละ เออ เฟิร์ส เฟิร์สก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงเนาะ แบบนึกคำไม่ออกอะทุกคน แล้วจะเหน่อทำไมนะไม่รู้เนี่ย <laughs> อ่า healing water นะคะ water อืม healing waters ก็คือน้ำช่วยเยียวยาได้ทุกๆคน ลองสังเกตไหม ใครที่ไม่ชอบอาบน้ำนะ ถ้าคุณได้อาบน้ำมากขึ้น คุณจะได้รับพลังงาน พลังงานมันจะไหลในช่วงคุณตอนคุณอาบน้ำ หรือใจ ใจคุณโล่งๆ นิ่งๆ นะคะ คุณจะคิดงานได้ คุณจะมีไอเดียดีๆ ต่างๆ นานาโผล่ขึ้นมาตอนที่คุณอาบน้ำนะคะ ให้ทำเนี่ยจิตใจให้เบิกบาน แล้วหรือว่าเวลาเจออะไรแย่ๆมา ใช้น้ำชโลมใจ ใช้น้ำรักษา ใช้น้ำแบบช่วยฮีลได้นะคะ อาจจะไปแช่น้ำ อาจจะล้างตัวอาบน้ำอะไรก็ว่าไปนะคะ Affirmation for positive and change นะคะ ก็คือ ยอมรับเพื่อการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวก ก็คือ เหมือนตอนเนี้ย คือเหมือนประมาณให้ยอมจำนนปะ อะไรที่ตอนเนี้ยมัน มันเหมือนแบบกำลังที่จะเปลี่ยนแปลงอะ คุณไม่สามารถยื้อ คุณไม่สามารถอะไรได้อะ คือให้คิดบวกแล้วปล่อยไหลเลย เชื่อ ให้เชื่อว่าสิ่งดีๆรออยู่ข้างหน้า ดูสิคะ มันถึงเวลาที่คุณจะได้แบบ เป็นตัวของตัวเองอะ เออ มันแบบ มันจะได้ทำอะไรในสิ่งที่ต้องการแล้ว อะไรเงี้ย เห็นไหม แบบ เหมือนก่อนหน้านี้อะ เฟิร์ส ถ้าเกิดมองจากรูปภาพเนาะ ผู้หญิงคนเนี้ย เขาอาจจะเคยโดนบังคับให้ใส่ชุดตัวนี้ก็ได้ แต่ตอนเนี้ยเขาถอดแหละ เขาไม่แบบ เขาแบบปลด ปลดสัมภาระ ปลดสัมภาระต่างๆ อืม เนี่ย ขอชิลๆ ขอแบบเท่ๆ ไปแบบคูลๆ แล้วก็ดูซิว่ามีอะไรอยู่ข้างหน้า อะไรเงี้ย อืม เหมือนแบบ ไม่ ฉันไม่กลัวสิ่งใด ฉันพร้อมผจญภัย ฉัน ฉันไม่กลัวกับการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะมาถึง อะไรเงี้ย เพราะมันจะดีเสมอ ไม่ว่าจะเจออะไรก็ตาม ขอบคุณ ขอบคุณนะคะ อุ๊ย ใบนี้ไม่เคยขึ้นมาเลยอะ แปลว่าอะไรอะทุกคน Imagine and Envision หรอ เฟิร์สต้องขอไปแปลก่อนนะคะ อ่า อันนี้มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของจินตนาการเกี่ยวกับภาพอะไรเงี้ย หรือแบบบางคนแบบมีความ creative create ก็ได้นะ เป็นคนคงมีความคิดสร้างสรรค์ เป็นคนที่จินตนาการล้ำเลิศ หรือไพ่อาจจะบอกว่าให้คุณใช้จินตนาการ จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ มันมี มันมีไพ่ในสำรับเนี้ย เออ เฟิร์สยังงงๆ เฟิร์สยังไม่เข้าใจนะทุกคน เฟิร์สยังอธิบายไม่ได้ว่ามันยังอะไรยังไงวะ มัน มันแบบมีแบบขยายความได้ไหม จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ ถ้าใครขยายความได้นะคะ คอมเมนต์มาให้เฟิร์สหน่อยนะ จะขอบคุณมากๆเลยค่ะ อืม นะคะ ก็คือเนี่ยเป็นภาพจินตนาการนะ อ้อ ทุกคน เฟิร์สปิ๊งเรื่องหนึ่ง การ manifest ให้ทุกคนจินตนาการภาพในหัวขึ้นมา นึกภาพใครไม่เห็นไม่เป็นไร ค่อยๆฝึกไปนะคะ ฝึก manifest ไว้ ฝึกเห็นภาพในอนาคตของเราอะ เราอยากจะเป็นแบบไหน เรามีอะไรนู่นนี่นั่น เราอยากจะแบบเป็นคนที่เก่งมาก เห็น เห็นเราในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดเป็นยังไงนะคะ manifest นั่งสมาธิหรืออะไรเงี้ย ไปพร้อมๆกัน หรือเขียนขอบคุณไว้เยอะๆ ขอบยิ่งขอบคุณยิ่งได้ เท่ากับเหมือนเรามีสิ่งสิ่งนั้นอยู่แล้วอะ ยิ่งเรามีสิ่งสิ่งไหนอะ เราก็จะยิ่งได้รับ ยิ่งเราขอบคุณหรือส่งพลัง เขาเรียกส่งคลื่น ส่งคลื่นขอบคุณไปอะนะคะ เรายิ่งได้รับนะคะ โอเค เรามาดูใบสุดท้าย จะชอบสีนี้มากเลยอะ สีใบคือสดใสมาก Gratitude and thanks นะคะ ว้าว การสำนึกรู้คุณแล้วก็ขอบคุณค่ะ ที่รักทุกคน ที่เฟิร์สพูดไปเมื่อกี้เลย ตามนี้เลย การสำนึกรู้คุณแล้วก็ขอบคุณในสิ่งที่มีอยู่ พอใจในสิ่งที่ตนเองมีหรือยัง อย่าส่งความขาดแคลนไปสู่จักรวาลเด็ดขาด เพราะว่าคุณจะ ก็ ก็คือเหมือนเราถ้าเกิดเราอยากได้ แสดงว่าเรายังขาดสิ่งนั้น แล้วจักรวาลก็จะไม่ปลื้มนะคะ เราก็จะยิ่งไม่ได้ เราต้องแบบมันต้องจากใจจริงๆ จากความรู้สึกจริงๆนะ ไม่ใช่ว่าเราแบบพูดว่าแบบเราขอบคุณอะไรเนี่ย ขอบคุณ ขอบคุณทุกอย่าง ขอบคุณที่ฉันมีเงิน ขอบคุณที่อะไรเงี้ย แต่ว่าความรู้สึกเรามันไม่ได้ขอบคุณด้วยอะ หรือเราไม่ได้แบบไอ้นี่ในใจจริงๆอะ มันก็ไม่ได้ ตรงนี้เฟิร์สเข้าใจนะ เพราะบางทีเฟิร์สก็เป็น แต่ถ้าเกิดใครที่แบบมีความรู้สึกอะไรเงี้ย ก็ลองมาแชร์กันวิธีนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไป เฟิร์สจะมีความรู้สึกที่เป็นบางทีอะ ที่แบบมันปิติอะ อืมแล้วก็เวลาที่เราได้แบบทำอะไรสักอย่างเพื่อโลกใบเนี้ย หรือว่าได้ช่วยคนได้แบบอะไรนิดๆนิดๆหน่อยๆ หรือถ้าได้ทำเพื่อตัวเราเองอะ อันดับแรกเลยอะ ช้อยแรกเลยที่สำคัญที่สุดคือทำเพื่อตัวเราเอง ให้เรารู้สึกว่าโอ๊ยเราแบบ มัน fulfill เหลือเกินอ่ะ ฉันทำตามเป้าหมายได้อ่ะ สมมติแบบตั้งเป้าไว้ ฉันจะออกกำลังกายใช่ไหม ออกกำลังกาย สามสิบ นาที ให้ได้อะ เป้าหมายแรกอาทิตย์หนึ่งติดต่อกันอะไรเงี้ย เออ หรือวันเว้นวันอะไรก็ว่าไป เดือนหนึ่งก็ได้ ค่อยๆแบบตั้ง goal ไป ตั้งเป้าหมายไว้ทีละแบบนิดๆหน่อยๆเนาะ พอเราทำสำเร็จเนาะ มันจะรู้สึกฟิน อืม มันจะรู้สึกฟิน มันจะรู้สึกมีความสุข เราจะได้รับพลังงานดีๆนะคะ อืม แล้วก็ เออ gratitude อันนี้ก็ไม่อยากสาวความยืดแล้วเนาะ ประมาณตอนนี้ก็ ยี่สิบแปด นาทีแล้วนะคะ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ฟังมาถึงณตอนนี้ ถึงแม้ว่าจะพูดไม่รู้เรื่องในทุกๆคลิป ทุกคนก็ยังอยู่ ทุกคนก็ยังกดติดตาม กด Subscribe ให้เฟิร์ส ก็ขอขอบพระคุณมากๆ เฟิร์สก็เป็นกำลังใจนะคะ ให้พวกเราทุกคนได้ตื่นรู้ไปด้วยกัน ได้ เอ่อ เห็นแสงสว่างให้ เกิดปัญญาในทุกๆเรื่องเข้าใจอะไร พ้นจากอวิชชาต่างๆ ไปด้วยกัน ฝึกยกระดับจิตเติบโตไปด้วยกันนะคะ อลังการปะ ประมาณนี้นะคะ ทุกคนเป็นกำลังใจให้นะคะ บ๊ายบายค่ะ